ครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบ ตุลาหกสี่นะครับ คันนี้ก็มาจากนครนายกนะครับ คันนี้ครับ อาการใช้แก๊สไม่ได้นะครับ ไฟสวิตช์แก๊สไม่ติด ตรวจสอบแล้วนะครับ เจอปัญหาอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่นี่ครับ ที่ขั้วกล่องให้ดูชัดๆนะ เห็นไหมครับ ขั้วกล่องไหม้นะครับ อันนี้อันนี้ก็มีรอยน้ำเข้านะสนิมเขียวมานะครับ แต่ยังไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้ ขั้วขาดเลยนะครับ นี่ครับขั้วขาด นะครับ นี่ครับ เราออกมาได้นะสองขาขาดสองขานะครับ ก็ช่วงนี้ หน้าฝนนะครับ ตอนนี้หน้าฝนก็ต้องดูแลหน่อยนะครับ ขับรถ ตอนนี้ก็ test ให้แล้วครับ test ให้เรียบร้อยแล้วครับ test ให้เรียบร้อย ตอนนี้ไฟมาแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ไฟสวิตช์แก๊สมาแล้ว นี่ครับใช่มาได้ปกติครับ เดี๋ยวก็รอเซตประกอบแล้วก็มันเท่านั้นไปในตัวเลยครับ พร้อม remap โปรแกรมนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ขับรถระวังด้วยนะครับ อย่าลุยน้ำลึกนะครับ ขอเตือนไว้ก่อน เพราะว่าคันนี้ซีล ซีล ซีลปลั๊กกล่องก็ ขาด นะครับ นี่ครับ ซีลปลั๊กกล่องขาดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ซีลเขียวๆ นะครับ นี่ครับ ซีลขาดตัวหนึ่งนะครับ ระวังนะครับ เตือนไว้ก่อนนะช่วงหน้าฝนนี่อย่าลุยน้ำลึกนะครับแต่ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรแก๊สครับ สวัสดีครับ